ในโอกาสนี้ขอนำเรียนความสำคัญของการจัดกิจกรรม วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยยิ่งใหญ่เหลือที่จะคณานับได้ พวกเรานะคะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้คณะครู นักเรียน แสดงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ในนามของคณะครู ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนของโรงเรียนบ้านโคกสว่าง ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงอุทิศพระวรกาย พระราชปรีชาสามารถ และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ อย่างมิได้ทรงเหน็ดเหนื่อยย่อท้อ
ฉัน แทนคำว่าห่วงหา ลูกขอมาอิงไออ้อมอกนี้ คือรสสัมผัสละมุนคุ้นเคยดี ทุกวันเดือนปีที่พ้นไป สื่อภาษาแววตาที่อาทร ช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนหาย ผู้พันสายใยรักเชื่อมคล้องสองหัวใจ ดุจดังเป็นชีวิตเดียวกัน พระคุณแม่เปี่ยมล้น ลูกยังคงจดจำ